สวัสดีครับ พบกับต้นและนิกนะครับ มาพร้อมกับของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กันเช่นเดิมนะฮะ ก่อนอื่นเลยวันนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับว่าตอนนี้นะครับทางร้านของเราเนี่ยได้เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะครับ ใช้เบอร์ 0816289156 ย้ำอีกทีนะครับ 0816289156 พี่ๆเมมไว้ได้เลยเวลา ต้องการสอบถามรายละเอียดหรือว่าสั่งซื้อนะครับ โทรเข้ามาที่เบอร์นี้ได้เลยครับสำหรับ วันนี้นะครับจะมีของชิ้นไหนนะครับ ที่ถูกใจแล้วก็โดนใจพี่ๆบ้างเนี่ย ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดติดตามช่องนะฮะแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วย เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมของสวยๆประจำวันนี้กันครับ สร้อยข้อมือเพชรรอบนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำขาว 75% น้ำหนักรวม 20.75 กรัมประดับด้วยเพชรนะฮะ ไซส์กรัตน้ำ 98 หรือว่าน้ำ F SI2 ถึง I1 นะครับจำนวน 21 เม็ดรวม 21.17 กรัตหรือตกเม็ดละ 1 กรัตถึง 1 กรัตนิดๆนะครับ ความยาวของตัวสร้อยเนี่ยจะอยู่ที่ 16.5 เซนติเมตรราคาขาย 1,999,000 บาท ราคาคุ้มมากๆเลยนะครับ คุ้มที่ตัวเพชรเนี่ยไซส์กรัตหรือตกเม็ดละประมาณ 90,000 กว่าบาทนิดๆเองนะครับ ถือว่าถูกมากๆแค่เพชรก็ไม่ได้แล้วนะครับ ราคานี้ส่วนความสมบูรณ์ของชิ้นงานเนี่ยเขาก็อยู่ในสภาพที่ดี ตัวเรือนนะครับแน่นหนาดี ตัวล็อกอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ครับ เนื่องจากว่าเขาเป็นเพชรน้ำ 98 นะครับ ดังนั้นความขาวแล้วก็ความเล่นไฟของเขาเนี่ยมาเต็ม ถึงตัวเพชรนะครับจะมีตำหนิข้างในเนื้อเพชรบ้างนะครับ แต่ว่าเมื่อโดนแสงไฟประกายแล้วก็น้ำของเขาเนี่ยโชนแสงออกมาแบบเต็มๆแบบนี้เลยครับ ด้วยความที่เขานะครับจะเป็นเพชรไซส์กรัตเวลาใส่ขึ้นข้อมือนะครับจะได้หน้ากว้างประมาณนี้เลยเห็นไหมครับ ใหญ่จัดเต็มรับรองเลยว่าใช้ใส่ออกงานใดๆก็แล้วแต่ปังแน่นอนครับ แหวนไพลินซีลอนเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำขาว 75% น้ำหนักรวม 10.52 กรัมประดับเม็ดยอดด้วยไพลินซีลอนนะครับ เม็ดใหญ่ถึง 8.46 กรัตเป็นไพลินสี Cornflower Blue นะครับ แล้วก็ประดับด้วยเพชร รวมทั้งชิ้นเนี่ยอยู่ที่ 1.25 กรัตขนาดแหวน 55 ราคาขายนะครับ สุดคุ้มมากๆ 285,000 บาท คุ้มจริงๆเลย พี่ๆนะครับที่สะสมนะครับงานพลอยจะทราบดีเลยนะครับว่าไพลินซีลอนเนี่ยไซส์ 8 กะรัตแบบนี้นะครับ เฉพาะตัวเม็ดเนี่ยต้องมี 3-4 แสนบาท เฉพาะตัวเม็ดนะครับ อันนี้คุ้มแค่ไพลินก็ไม่ได้แล้วนะครับ ได้เม็ดใหญ่แล้วก็ตัวชิ้นงานเนี่ยถูกดีไซน์ออกมาได้สวยมากๆ ดีไซน์นะฮะทั้งตัวเพชรเหลี่ยมแล้วก็เพชรกลมขาวแล้วก็เล่นไฟดี งานฝังเนียบเนียนแน่นนะครับสำหรับงานฝังแบบนี้ เวลาใส่ขึ้นนิ้วได้หน้ากว้างประมาณนี้เลย ขนาดใส่กับนิ้วต้นนะครับ ยังเห็นชัดแบบนี้ รับรองเลยว่าใส่กับนิ้วพี่ๆนะครับที่ขนาดเล็ก สวยแล้วก็อลังการแน่นอน พี่ๆที่รักนะครับสะสมงานพลอยเม็ดใหญ่ๆไพลินซีลอน 8 กะรัตกว่า ถือว่าน่าสะสมน่าลงทุนนะครับ ยิ่งมากับชิ้นงานที่ดีไซน์สวยๆ โดดเด่นแบบนี้ กด CF ได้เลยครับ แหวนมรกตแซมเบียประดับเพชรข้างนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 2.66 กรัม ประดับเม็ดยอดด้วยมรกตแซมเบีย เจรไนเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ประดับด้านข้างด้วยเพชรเหลี่ยม Princess Cut จำนวน 2 เม็ด รวม 50 ตังค์หรือตกเม็ดละ 25 ตังค์นะครับ ขนาดแหวน 59 ราคาขายเพียง 23,900 บาท ราคาดีมากๆเลยสำหรับแหวนนะครับ น่ารักน่ารัก ดีไซน์หวานๆแบบนี้ ใครใส่ก็สวยครับ ถ้าพี่ๆนะครับเป็นอีกหนึ่งท่านที่ชอบงานมรกตอยู่แล้วนะครับ ต้องคิดว่าชิ้นนี้น่าจะตอบโจทย์แล้วก็น่าซื้อมาใช้นะครับ ชิ้นงานเนี่ยดีไซน์ออกมาแบบใช้ได้จริง เขาเน้นที่ตัวมรกตเม็ดยอดเป็นหลัก มรกตแซมเบียเจรไนเหลี่ยมเฉดสีแบบนี้นะครับ ข้างในเขาก็จะมีตำหนิหรือว่าเนื้อพลอยตามธรรมชาติ ส่วนเพชรเหลี่ยม Princess Cut ทั้ง 2 เม็ด ขาวแล้วก็เล่นไฟดี บางทีนะครับ แหวนเนี่ยดีไซน์ก็ไม่ต้องอะไรมาก เน้นความเป็นชิ้นเป็นอัน ความสวยของตัวเม็ดยอดแล้วก็เพชรประดับ CF เลยครับ แหวนหยกพม่าประดับเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 3.87 กรัม ประดับเม็ดยอดด้วยหยกพม่า Type B นะครับ แล้วก็ประดับด้วยเพชร รวมทั้งวงในอยู่ที่ 30 ตังค์ แบ่งเป็นเพชร 14 เม็ด รวม 25 ตังค์ แล้วก็เพชรประดับนะครับ อีก 12 เม็ด รวม 5 ตังค์ ขนาดแหวน 51 ราคาขายเพียง 19,500 บาท เป็นอีกหนึ่งชิ้นงานแหวนหยกนะครับที่ดูหวานๆมาในราคาเบาๆนะครับแล้วก็ใส่แบบติดนิ้วได้เลย พี่ๆหลายท่านนะครับชอบงานหยก โดยเฉพาะงานหยกที่เราสามารถที่จะใช้ใส่ทำงานได้นะครับวงนี้น่าจะตอบโจทย์ตัวเพชรที่ประดับขาวแล้วก็เล่นไฟดีข้างในสะอาดใช้ได้ส่วนเม็ดยอดที่เป็นหยกพม่าไทบีนะครับเฉดสีแบบนี้หน้าแหวนกำลังสวยถ้าพี่ๆเป็นคนที่นิ้วขนาดค่อนข้างเล็กจะใส่แหวนวงนี้ได้สวยพอดิบพอดีเลยงานดีๆนะครับโดยเฉพาะงานหยกแบบนี้มาในราคาเบาๆแบบนี้น่าซื้อไว้ใช้นะครับกด CF กดสั่งซื้อได้เลยครับ แหวนเพชรแถวครึ่งหน้านะครับตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำขาว 14K มีตอก 585 นะครับน้ำหนักรวม 1.77 กรัมประดับด้วยเพชร 15 เม็ดรวม 35 ตังค์นะครับขนาดแหวนอยู่ที่ 57 ราคาขายเพียง 11,500 บาทราคาน่ารักนะครับแล้วก็ดีไซน์โดนใจจริงๆชิ้นงานนะครับจะดีไซน์ออกมาแบบเรียบๆโดยการนำเพชรขาวแล้วก็เล่นไฟมาประดับนะครับแล้วก็ตัวเรือนเนี่ยเขาจะฝังหุ้มเพชรงานเรียบร้อยครับแหวนครึ่งหน้านะครับใครใส่ก็สวยเหมาะกับการที่จะเป็นแหวนนะครับที่เราใช้ในชีวิตประจำวันมากๆเลย ถ้าพี่ๆนะครับเป็นคนที่ชอบงานจิวเวลรี่นะครับงานเพชรแบบเรียบๆเน้นการใส่ทำงานได้และที่สำคัญเลยอยากได้ในราคาเบาๆราคาไม่ต้องแรงแต่ว่าดีไซน์ที่ดูเก๋นะครับวงนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าพิจารณาครับใส่ขึ้นหน้านิ้วก็จะได้ประมาณนี้จะใส่เดี่ยวๆแบบนี้นะครับหรือเป็นแหวนคั่นก็ได้คือใส่วงนี้แล้วก็หยิบมาใส่คู่กับวงที่พี่ๆใช้งานอยู่ก็ดูเก๋ดี CF เลยนะครับ จี้ล็อกเก็ตรอ5เนื้อทองคำกรอบเพชรงานเก่านะครับกรอบทองคำ 80% ประดับด้วยเหรียญรอ5เนื้อทองคำ 99.99% น้ำหนักรวมทั้งองค์นะครับ 32.96 กรัมประดับด้วยทับทิมแล้วก็เพชร 34 เม็ดรวม 1.12 กะรัตหน้ากว้าง 3.4 คูณ 5.8 เซนติเมตรราคาบูชา 89,900 บาท พี่ๆนะครับที่ รักและก็ศรัทธาในองค์รัชกาลที่ 5 นะครับ ต้นบอกเลยว่าจี้ล็อกเก็ตองค์นี้สวยแล้วก็น่าบูชาเป็นอย่างยิ่ง ความพิเศษนะครับ นอกจากที่เหรียญองค์รัชกาลที่ 5 เขาจะเป็นเหรียญทองคำเปอร์เซ็นต์สูง 99.99% แล้วก็ลวดลายสวยนะครับ แล้วก็คมชัดแล้ว กรอบนี่สวยแบบสะดุดตามากๆ พี่ๆพิจารณานะครับ ที่ตัวกรอบเนี่ยทั้งซุ้มด้านบนแล้วก็ด้านล่าง ถูกออกแบบมาได้ balance นะครับ แล้วก็ดูลงตัวกับชิ้นงานเต็มๆเลยก็คือสวยสมบูรณ์แล้วก็ขนาดนะครับ เวลาใช้งานเนี่ยไม่ว่าจะใช้เป็นเข็มกลัดกลัดกับชุดเวลาใส่ออกงานแบบนี้นะครับ ก็ทำให้พี่ๆดูโดดเด่น ชิ้นงานสวยใส่บูชานะครับ กับชุดอะไรก็สวย ใช้เป็นเข็มกลัดแล้วก็ใช้เป็นจี้ก็ได้ น่าบูชาเป็นอย่างยิ่งกด CF ได้เลยครับ ข้อมือถุงเงินถุงทองตุ้งติ้งนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 26.61 กรัมนะฮะ ประดับด้วยเพชร 48 เม็ด รวม 24 ตัง ความยาวสร้อย 19 เซนติเมตร ราคาขายนะครับ 59,500 บาท ราคาน่ารักมากๆ แล้วก็ดีไซน์เนี่ยความน่ารักนะครับ ความน่ามองเนี่ยยืนหนึ่งจริงๆเลยสำหรับดีไซน์ที่ เขานะครับทำออกมาได้เป็นถุงเงินนะครับ แล้วก็ถุงทองที่สำคัญเป็นถุงที่ประดับด้วยเพชรอีก เห็นไหมครับ งานน่ารักแบบนี้ใส่เอาเคล็ดนะครับ เรียกทรัพย์ เรียกเงิน เรียกทองนะครับ เรียกความมั่งคั่งเนี่ยให้เข้ามาสู่ตัวเราได้แบบเต็มๆเลย ทองยังไงก็คือทองเป็น ของมีค่านะครับ ชิ้นนี้ได้ทองที่แน่นหนา ทองเยอะ งานดี ใส่ขึ้นข้อมือนะครับ ก็คือได้ขนาดประมาณนี้ เห็นไหมครับ ใส่เป็นตุ้งติ้ง งามจริงๆ ใครใส่ก็สวยนะครับ ไม่ว่าจะใช้งานกับโอกาสธรรมดาในทุกวันหรือโอกาสพิเศษ ก็ดูน่ามอง CF เลยครับ แหวนดอกพิกุลเพชรนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 2.93 กรัม ประดับด้วยเพชร 7 เม็ด รวม 50 ตังค์ขนาดแหวน 50.5 ราคาขายเพียง 17,500 บาท ราคาน่ารักอีกแล้วสำหรับแหวนน่ารักนะครับ แล้วก็เหมาะกับการใช้งานในทุกๆวันเลย แหวนดอกพิกุลเนี่ยเขาเป็นแหวนที่คลาสสิกนะครับ เป็นแหวนร่วมสมัย พี่ๆนะครับ ผู้หญิงเนี่ย ควรจะมีใส่ติดนิ้วไว้สำหรับแหวนดอกพิกุลเนี่ยคือต้องมีใส่ติดบ้านติดเรือนเอาไว้นะครับ ตัวเพชรที่ประดับขาวแล้วก็เล่นไฟดี ข้างในตำหนิน้อยสะอาดใช้ได้นะครับ แล้วก็มาในตัวเรือนแบบเรียบๆตัวก้านแหวนทองคำเนี่ยเขาเพิ่มดีเทลโดยการทำเป็นลายไขว้เกลียวนะครับ เพื่อเพิ่มลูกเล่นให้กับชิ้นงาน นิ้วนะครับ ถ้าพี่ๆนิ้วเล็ก นิ้วขนาดเล็กเนี่ยรับรองเลยว่าใส่แหวนวงนี้พอดิบพอดีเลยครับ ไม่ว่าจะใส่ในโอกาสใดๆ ก็ดูน่ารัก CF ได้เลยครับ แหวนบุษราคัมประดับเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 4.59 กรัม ประดับเม็ดยอดด้วยบุษราคัมบางกะจะนะครับ แล้วก็เพชร 12 เม็ด รวม 70 ตังขนาดแหวน 54 ราคาขาย 29,500 บาท วงนี้นะครับเน้นที่ความสวยของบุษราคัมเม็ดยอด ตัวบุษราคัมเม็ดยอดเนี่ยสวยนะฮะ สวยจริงๆ คือสีของเขาเนี่ยจะเป็นสีเหลืองนะฮะ เหลืองออกน้ำโขงนะครับ เฉดสีแบบนี้ แล้วก็ข้างในเนี่ยใสประกายดีตำหนิในเนื้อพลอยน้อยนะครับ ส่วนตัวเพชรดีอีกด้วย เพชรขาวแล้วก็เล่นไฟ ข้างในของเพชรก็ตำหนิน้อยเช่นเดียวกัน มาในตัวเรือนดีไซน์แบบเรียบๆทำเป็นดอกพิกุลนะครับ ใส่ติดนิ้วนะครับ ได้แบบนี้หรือไว้ใช้ใส่ในเวลาออกงานพิเศษพิเศษก็ได้ งานสวยน่ารักกด CF ได้เลยครับ
ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ CF ผ่านทางออนไลน์จากทางบ้านนะครับ แล้วก็พี่ๆที่กดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ต้นกับนิกในทุกๆคลิปด้วย วันนี้นะครับร้านของเราเนี่ยต้อนรับพี่ๆนะครับ หลายท่านเลยที่มารับสินค้ากันที่หน้าร้าน แล้วก็มาเยี่ยมชมสินค้ากันที่หน้าร้านนะครับ ถ้าดูแลอาจจะไม่ทั่วถึงนะครับต้องขออภัยด้วยสำหรับในวันพรุ่งนี้นะครับมีการอัปเดตเช่นเดิมครับ จะเป็นในช่วงภาคค่ำทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ จะอัปเดตในช่วงตอนค่ำๆนะครับ ถ้าพี่ๆว่างสะดวกไม่ได้ไปไหนรอรับชมนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกับการอัปเดตในวันพรุ่งนี้ แล้วพบกันครับ บ๊ายบาย